สวัสดีครับกลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับวันนี้พามาดูรถเข้าใหม่นะครับ สายคาวาซากินะครับ Victor นะครับ Victor S นะครับคันนี้จัดสภาพใหม่ทั้งคันนะครับแล้วก็งานสีชุดสีนี่สวยมากๆนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ที่เรามารีวิว ตอน มืดนะครับกลางวันนี่ไม่ไหวนะมันร้อนมากนะครับ Victor คันนี้เอกสารครบโอนนะภาษีเต็ม67เลยนะสีแดงตรงเล่มนะครับ จัดสภาพมาแล้วนะครับโดยเฉพาะชุดสีนี่ต้องบอกว่า เงาตาแตกเลยนะชุดสีนี่เขาทำมาแบบ สวยงามมากๆนะครับแบบว่าเป็นมืออาชีพเขาทำเลยนะ ไม่มีเยิ้มแล้วก็ไม่มีเม็ดเลยนะคือสวยเงา นะครับเงามากๆถังน้ำมันข้างในนี่ก็ล้างแล้วก็เคลือบแล้วนะครับ <coughs> หมดปัญหาสนิม นะครับ นี่ฮะบังหม้อน้ำอะไรอย่างนี้สวยงาม นะครับ จัดทรงโดยล้อยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจนะล้อเนียมสีเงินนะครับขอบ17 18นะครับหน้า17หลัง18ยางใหม่หน้าหลังเลยนะครับแล้วก็สีลวดเงาๆนะครับส่วนพวกสีโครงสีฝาเครื่องนี้ก็เก็บมาแล้วนะครับสีสวิงอาร์มนี่เก็บมาแล้วนะครับก็จะ สวยๆสะอาดนะครับอะไหล่ชุบค่อนข้างเยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็น มือเบรกมือคลัตช์นะครับชุบมาแล้วนะครับ หน้าไมค์ก็ มี ความเร็วขึ้นนะครับพวกไฟ เกียร์ว่างเกียร์หกนะครับไฟลงไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยติดหมดเลยระบบไฟนี่ครบเลยนะครับ ประกับเดิมปั๊มเบรกนะครับเนี่ยมือคลัตช์ก็ชุบมานะครับ ไฟหน้า โครเมียมเงาเงานะครับ ซีลโช้คหน้าก็ไม่มีรั่วนะครับเก็บมาแล้วครับ ชุดสีนี้ผมให้ไป 100% เลยนะผมยังหาตำหนิไม่เจอเลยเหมือนชุดสีก็ทำมาใหม่แล้วก็สวยแล้วก็เงามากนะครับบางโคนหน้าก็ไม่มีตำหนินะครับ เนี่ยสีลวดเงาปั๊มเบรกเก็บมาแล้วนะครับ พวกแกนล้อพวกน็อตพวก จุดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นตะแกรงหม้อน้ำอย่างเงี้ยก็ชุบเงามานะครับ สีฝาเครื่องเก็บมาแล้วนะครับพวกน็อตพวกต่างๆนี่ฮะ เขาเรียกอะไรตัว ขากดคลัตช์นี่ก็ชุบมานะครับพวกน็อตพวกแกนกาวนาอะไรก็ชุบมาครับใช้เป็นระบบวาล์วเดิมนะครับ ระบบวาล์วปิดเปิด ปกตินะครับคาบูเคเหลี่ยมใส่มะกองครบนะครับถังพักน้ำก็เบิกใหม่ นะครับ ท่อเดิมผ่ามาแล้วนะครับเสียงดี นะครับปลายท่อก็เหมือนเปลี่ยนใหม่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สีสวิงอาร์มก็เก็บมาแล้วนะครับดามล่างด้วย ดุมดำน่าจะเป็นของ Victor นะครับ Victor ตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ นี่ ทะเบียนนครสวรรค์นะฮะ สองตีอะไรก็แยกปกตินะครับ โซ่สเตอร์เดิมนะครับยังใช้ได้อีกยาวนะครับพวกแกนล้อกันช้ำนี่ก็ซุบไปชุบมานะครับ กุญแจกระเป๋านี่ก็เปิดใหม่นะครับ นี่ครับด้านซ้าย สวยสะอาดนะครับ คันนี้ผมไป test แล้วนะครับวิ่งดีมากๆนะครับ น่าจะเป็นเพราะเครื่องเดิมๆคาบูเคเหลี่ยมแล้วก็ท่อผ่านะครับขับมันขับสนุก นะครับ เนี่ยพวกไฟลงไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรนี้ก็ติดหมดนะครับไฟเบรกทั้งบนทั้งล่างนี่ติดหมดเลยนะฮะ แล้วก็มี off run off run มันจะสลับกันนะฮะ เวลาเราสตาร์ทเราต้องกดเป็น off ตัวนี้นะฮะ นี่นะเปิดไฟ นะครับไฟสูง นะครับระบบไฟครบ นะครับ มีแค่วัดรอบไม่ขึ้นนะฮะ <laughs> มันไม่ได้ใส่สายมานะครับ เดี๋ยวถ้าเราไปใส่สายก็ขึ้นปกตินะครับ นี่นะ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับฟิตมาแล้วแน่นๆเงียบๆนะครับระบบวาล์วก็ปิดเปิดปกตินะครับ อันนี้ผมอาจจะเบิ้ลไม่ได้นะเพราะว่า <coughs> มันมืดละมันเสียงดังนะครับ แต่ว่าขี่สนุกเบิ้ลนี้ติดมือมากๆนะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้ นะครับ คลิปเสียงเบิ้ลเดี๋ยว ผมจะเบิ้ลกลางวัน ให้ดูนะครับว่ามันติดมือ นะครับ นี่ครับสวยหล่อนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่ารถมันสะอาดแล้วก็มันชุบโครเมียมมาด้วย เอาสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง ก็เนี่ยฮะ off run มันสลับกันนะเรากดลงมันก็จะดับเลย นะครับ ราคานะครับ Victor อันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 32,900 บาทนะครับ 32,900 บาทเอกสารครบโอน <coughs> ภาษีเต็ม67นะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ในตัวเมืองลูกค้าสามารถมาชมตัวจริงได้ท่านใดไม่สะดวกก็สามารถจะส่งได้ทั่วไทยนะครับราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะ ค่าจัดส่งก็ แล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย ก็รีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ